เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ แต่ว่าเราก็ อีกในหนึ่งเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ มาชี้ให้เห็นนะครับถึงจุด ความพิเศษของเหรียญกษาปณ์ บางเหรียญมีมูลค่าหลักร้อย บางเหรียญมีมูลค่าหลักพัน บางเหรียญก็มีมูลค่าหลักหมื่น คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งเคยทำคลิปมา อยู่ประมาณ1คลิปนะครับ ช่วงที่ทำแรกๆ ก็ต้องบอกว่าร้านใหญ่ๆ ยังไม่มีใครทำคลิปเลยนะ พอดูครูโด่งเห็น ในกลุ่มนักสะสมเขานำเหรียญนี้ออกมาโชว์ออกมาบอกมากล่าวกันครูโด่งก็เลยทำคลิปเอาไว้ ต้องบอกเลยเหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อแล้วนะครับ รับซื้อสูงถึงเหรียญละ 30,000 บาท เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูล เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ2 บาทของในหลวงรัชกาล ที่ 9 ที่เป็นสี ออกมาทองเหลืองแบบนี้นะครับ สีทองเหลืองแบบเนี้ย เนี่ยสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ครับผมเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ผลิตออกมามีอยู่2แบบก็คือแบบสีเงินแล้วก็สี ทองเหลือง นี่ครับผม สีเงินแล้วก็สีทองเหลือง สีทองเหลืองเนี่ยเริ่มผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 เริ่มผลิตนะครับปี 2551 เป็นปีแรก แต่มีการค้นพบค้นเจอนะครับเหรียญปี 2550 ที่เป็นสีเงิน ปี 2550 นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ปี 2550 จะเป็นสีเงินใช่ไหมครับแต่มีการค้นพบค้นเจอปี 2550 ที่เป็นสีทองเหลืองแบบเนี้ย นึกออกไหมครับ ปี 51 เป็นสีทองเหลืองปี 50 เป็นสีเงินปกติธรรมชาตินะครับแต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญปี 2550 ที่เป็นสีทองเหลือง ตอนนี้ เหรียญผลิตผิดเนื้อกำลังเป็นที่นิยมนะครับครูโด่งเคยทำคลิปมาแล้วก็ให้ตรวจสอบวิธีการตรวจสอบอะไรเยอะแยะมากมายเอาแบบนี้ใครมีสีทองเยอะๆนะครับสีทองเยอะๆลองเช็คดูถ้าเป็นปี 2550 สีทองและเป็นปี 2550 มีโอกาสได้เงินนะครับมีโอกาสได้เงินตอนนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อสูงถึง 30,000 บาท ก็ลองดูนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์เหรียญที่เราไม่มีไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่มีนะครับครูโด่งพูดเสมอนะครับ ศึกษาเรื่องเหรียญไม่ใช่เสียหายวันหนึ่งเกิดเราเจอเหรียญที่มีราคาหรือว่ามูลค่า เกินหน้าเหรียญหลักพันหลักหมื่นหลักแสน เราจะได้ไม่สูญเสียโอกาส ดูให้ดีนะครับ เหรียญ2 บาท สีทองปี 2550 ร้านใหญ่ๆรับซื้อสูงถึง 30,000 บาทแล้ว หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.